โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์แต่ละทุกท่านนะครับวันนี้ที่ผมภูมิจะเป็น AraFamily เกมอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Legends of Mushroom หรือว่าเกม Maple Rush นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเผื่อใคร หาในส่วนตัวของร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมขอแนะนำจอห์นชาวไร่เลยนะครับเพราะร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงเลยสามารถทักไปเติมเกมตอนไหนก็ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของเพจ Facebook ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับแล้วก็สำหรับใครที่บอกว่ามาจาก AraFamily จะได้ส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมด้วยนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับพอดีมีอัปเดตค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปรีวิวรวบยอดเลยเนาะว่าวันที่ 17 เนี่ยพฤษภาคมเนี่ยนะครับเขามีการอัปเดตอะไรบ้างหลักๆเนี่ยมันอัปเดตตั้งแต่เมื่อวานแล้วปะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับพอดีผมเห็นในส่วนตัวของ event board ใช่ไหมแล้วก็ไอตัวร้านค้าพุ่งทะลวงตัวเนี้ยมันมีตัวของสัตว์ขี่ใหม่เข้ามานะครับก็คือเป็นสลามใช่ไหม แล้วก็ไอตัวสลามเนี่ยสังเกตว่ามันใช้ตัวของคำสั่งขี่ทะยานเนี่ย30 อันเลย ซึ่งมันแพงกว่าอันอื่นมากๆเนาะเอฟเฟกต์ครอบครองเนี่ยคือบวกพลังชีวิต 10%ใช่ไหมเอฟเฟกต์ตอนขี่เนี่ยเมื่อเราเหลือพลังชีวิต 80%พลังโจมตีเราจะเพิ่มขึ้นมา 15%นาน 10 วิพลังชีวิตเหลือ 60%นะครับ เพิ่มโล่จากพลังชีวิตสูงสุด 10%นะครับต่อเนื่อง 10 วิใช่ไหม พลังชีวิตเหลือ 30%เนี่ยเพิ่มลด damage 15%นาน 10 วิ เพราะฉะนั้นยิ่งเลือดเราลดลงเรื่อยๆ เราจะเก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นเรื่อยๆ อะไรประมาณนี้เนาะซึ่งมันเอาไป combo กับไอเทมอีกชิ้นหนึ่งด้วยนะ แต่ส่วนตัวผมมองว่า พระจันทร์ก็ยังดีอยู่ดีนะพระจันทร์ก็ยังดีอยู่ดีตัวเนี้ยนะครับมันเอามาใช้แบบสลับแบบคนที่แบบมีคำสั่งขี่ทะยานเยอะๆได้นะ แต่ส่วนตัวผมมองว่าพระจันทร์ก็น่าจะยังดีกว่านะในมุมมองนะ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยเขาจะมีไอเทมอีกแบบหนึ่งด้วย ที่มันจะเป็นตราอีกแบบหนึ่งเป็นตราแบบรูปข้าวมั้งใช้แลกไอ้พวกไอเทมที่แบบเคยผ่านกิจกรรมมาแล้ว อย่างเช่นตัวของพระจันทร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับในอนาคตนะของเซิร์ฟจีน แล้วคราวนี้นะครับเราจะมาดูกิจกรรมที่เข้ามาบ้างนะครับ อันดับแรกเลย กิจกรรมเติมเงินแมวกวัก ตัวเนี้ยอย่างที่บอกครับเป็นกิจกรรมที่ถ้าใครคิดจะเติมเนี่ยบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆ อย่างเช่นถ้าผมเติมเงินประมาณ 3,000 บาทใช่ไหมนะครับมันจะได้อยู่ประมาณ 9,999 เพชรขาวใช่ไหมแต่รอบก่อนเนี่ยผมได้อยู่ประมาณ13,400 เพิ่มมาประมาณ 3,000 กว่าเพชรอะเพราะฉะนั้นอีเวนต์เนี้ยคุ้มมากๆ ซึ่งถ้าใครโชคดีอะมันจะได้ครึ่งต่อครึ่งเลยนะบางทีอาจจะได้ประมาณ 20,000 เพชรเลยก็ได้ถ้าดวงดี เพราะว่ามันมีคูณ 3 ถึงคูณ 1.1 ซึ่งผมแม่งมาตก 1.2 1.1 ไอ้เหี้ยดวงแบบ What นะครับเพราะฉะนั้นอีเวนต์เนี้ยใครคิดจะเติมเนี่ยค่อนข้างคุ้มแล้วกันนะครับเนาะอ่ะต้องบอกเลยนะครับแต่ว่าปัจจุบันผมมีเพชรประมาณโอ้โห 11,000 น่ะเติมรอบก่อนมายังใช้ได้เหลือๆนะครับเนาะแล้วก็จะมีอีเวนต์ใช้จ่ายสะสมนะครับก็คือเป็นการใช้จ่ายเพชรดาวหรือว่าเพชรขาวเนี่ยมันก็จะสะสมนะครับซึ่งถ้าเราใช้ครบ 1,999 จะได้สัตว์เลี้ยงที่เป็นตัวมนุษย์ชักโครกเพิ่มโจมตีโต้กลับ 10% แล้วก็ damage สะท้อนกลับ 100% สลับสาย นักรบใช่ไหมซึ่งหลายๆคนถามผมมาว่าเอ้ยไอ้พวกสัตว์เลี้ยงหรือว่าไอ้พวกกิจกรรมที่เคยผ่านไปแล้วอ่ะมันจะ rerun กลับมาไหมผมก็ยังตอบไม่ได้นะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเราดูจากกิจกรรมเนี้ยแสดงว่ามันมีการ rerun ในอนาคตอาจจะเอากิจกรรมตัวของเมืองเห็ดไร้ราตรีที่มีตัวของพระจันทร์กลับเข้ามาอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะเพราะว่าอีเวนต์เนี้ยเข้ามา rerun รอบแรกเลยนะครับก็แสดงว่าใครยังไม่ได้ตัวของชักโครกก็เก็บไว้ก็โอเคเหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็คราวนี้จะมีอีเวนต์ตัวนี้ครับก็คือหีบสมบัติคืนกำไรสังเกตกิจกรรมเนี้ยนะครับเราจะได้ไอเทมประมาณนี้ พูดง่ายๆคือเราต้องใช้ 499 เพชรดาวเพื่อให้ปลดล็อกหีบเพราะฉะนั้นมันจะมาควบคู่กับตัวของกิจกรรมเติมเงินใช่ไหม กิจกรรมใช้จ่ายใช่ไหมครับแล้วก็เมื่อเราใช้จ่ายแล้วเนี่ยเราจะได้ใช้จ่ายสะสมบวกกับเราจะได้เปิดกล่องตรงนี้ฟรีด้วย นะครับมันมาทีเดียว3 combo เลยนะหลักๆเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างโอเคเหมือนกันแต่ปัจจุบันผมมีเพชรประมาณ 11,800 อ่ะคือรอบก่อนเติมไปประมาณ 3,000 บาทเนี่ยก็เรียกได้ว่ายังใช้เหลือๆเลยนะครับเนาะแต่ว่าคราวนี้รอบนี้มันมีกิจกรรมอีกอันหนึ่งมาด้วยครับก็คือเป็นตัวนี้นะครับเป็นวิกฤต Battle Royale นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีเวนต์หนึ่งที่มาให้เราเติมเงินนั่นเองนะครับมันจะมีตัวนี้ที่เป็นรายชื่อผู้รอดชีวิตใช่ไหมตัวเนี้ยนะครับเป็น Battle Pass เหมือนรอบก่อนเป๊ะเลยมีราคา 35 บาทใช่ไหมถ้าเราเติม 35 บาทก็จะได้กล่องเนี่ยนะครับหรือว่าใบกาชารวมๆกันประมาณ28 ชิ้นใช่ไหมนะครับแล้วก็ราคา 359 รวมๆกันเราก็จะได้ตัวของ ใบกาชาอยู่ที่ประมาณ 120 ชิ้นถูกไหม ประมาณนี้เนาะแล้วก็รวมๆกันเนี่ยจากของฟรีที่เราได้มาจากอีเวนต์เนี่ยถ้าเทียบกับกิจกรรมก่อนหน้านี้เราน่าจะได้ประมาณ 250 กว่าชิ้นปะใช่ไหมรวมๆกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยรอบนี้ก็มีเติมเงิน Battle Pass เหมือนกันแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับซึ่งยังไม่ปลดล็อกซึ่งผมคิดว่าตัวเนี้ยจะเป็นอีเวนต์คล้ายๆกับตัว ตีไข่ของอีสเตอร์ซึ่งมันคุ้มมากๆนะไออีเวนต์เนี้ยมันจะมีไอเทมพิเศษแล้วก็จะมีไอเทมที่มันคุ้มๆถ้าเป็นของรอบก่อนที่เป็น เมืองเห็ดไร้ราตรีใช่ไหมจะเป็นตัวของส่วนหลังที่เป็นฟีนิกซ์ แต่ว่ารอบนี้มันมีส่วนหลังมาแล้วนะไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นตัวของ ไอตัวสัตว์ขี่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแล้วก็ศูนย์วิจัยอุปกรณ์ บอกได้เลยว่ารอบนี้ของแม่งโกงมากครับ อย่างเช่นตัวของอาวุธเทพ อาวุธเทพเนี่ยนะครับเอฟเฟกต์ครอบครองคือบวกพลังโจมตี 10% แต่ว่าทีเด็ดคือเอฟเฟกต์สวมใส่ครับ เมื่อโจมตี critical นะครับทุกครั้งจะสร้าง damage เลือดไหลในขอบเขต damage ปัจจุบัน 50% นะครับก็คือโจมตี critical อะไรก็ตามเนี่ยทุกครั้งเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยนะครับสร้าง damage เลือดไหลจาก damage ที่เราโจมตีไปครั้งนั้นเนี่ย 50% ใช่ไหมแต่ว่าทีเด็ดของมันคือเพิกเฉยคุ้มกัน damage เพราะฉะนั้นอมตะการเลือดไหลอันนี้ไม่ได้ครับ แม่งแตกครับ พระจันทร์เนี่ยว่าตึงๆเนี่ย คุณเลือดไหลตายนะ คือเชี่ยแบบโคตรโหดอ่ะ ไอที่ว่าแบบพระจันทร์ดีๆในปัจจุบันน่ะแม่งเจอแก้ทางเลย คือของมันต้องมีเลยครับ ปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนเติมเอาอันนี้เลย ผมเห็นแล้วเพราะว่ากิจกรรมเนี้ยเข้ามาวันแรกนะ อันดับ 1 กับอันดับ 2 มั้งคือมีใช้เลย ทั้งที่มันการันตี 1,000 ครั้งนะ เท่ากับไอสัตว์ขี่ระดับสีลุ้งเลยนะ แต่ว่าไอเทมมันเป็นสีชมพูนะ คือแม่งโกงมากเว้ย คือมันเมินเฉยต่อคุ้มกัน damage อะอมตะกันไม่ได้ครับ แตกครับ และทำให้ต้านทาน cri ของเป้าหมายลดลง 1%สามารถทับซ้อนได้สูงสุด 20 ครั้ง ง่ายๆเลยคืออีกฝ่ายจะลดอัตราแบบว่าต้านทาน cri ลง 1% 20 ครั้งก็เป็น 20%ใช่ไหมแสดงว่าอีกฝ่ายเนี่ยจากตอนแรกต้านทาน cri อาจจะอยู่ประมาณสัก 50%ก็เหลือประมาณ 30%ถ้าใครไม่มีต้านทาน cri เนี่ยยิ่งติด cri ง่ายเข้าไปใหญ่เลยนะครับอารมณ์ประมาณสมมติผมติด cri 30%ใช่ไหมอีกฝ่ายลดติด cri ไป 20%แสดงว่าอัตราติด cri เราเนี่ยเป็น 50% เลยนะ แล้วปัญหาคือผมไม่แน่ใจว่ามันจะทับซ้อน damage เลือดไหลได้ไหม แต่คิดว่าน่าจะไม่ได้นะ เพราะว่ามันเขียนไว้ว่าและทำให้ต้านทาน cri ลดลง 1%สามารถสมทบได้ 20 ครั้ง แสดงว่าไอตัวเลือดไหล 50% จาก damage เราอะน่าจะทำจาก damage ติด cri ครั้งที่สูงสุด คิดว่านะ และมันไม่ได้เขียนระยะเวลาหมดนะ แสดงว่าติดแล้วติดเลยหรือเปล่า คือบันเทิงนะ ผมบอกเลยว่าแม่งไอ้ที่อมตะของพระจันทร์น่ะมัน จะใช้งานต่อเมื่อเราใกล้ตายใช่ไหมพอใกล้ตายปุ๊บพระจันทร์เด้งไอ้เหี้ยติดเลือดไหลตายครับ ของแท้บอกเลยว่าของแก้สายอมตะนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยจะเป็นตัวของช่วยเหลือทางอากาศเป็นส่วนหลังนะ ผมก็เลยคิดว่าไอ้ตัวกิจกรรมที่มันเป็นตัวของ AirDrop เนี่ย รอบนี้อาจจะเป็นสัตว์ขี่เพราะว่าถ้าเป็นตัวของเมืองเห็ดไร้ราตรีเนี่ยไอตัวไอเทมตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวของอาวุธเทพแล้วก็ตัวของสัตว์ขี่ที่เป็นตัวของพระจันทร์ใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้มันเป็นตัวของส่วนหลังแล้วก็ตัวของอาวุธเทพแสดงว่าไอตัวเนี้ยถ้าเป็นเมืองเห็ดไร้ราตรีเนี่ยมันจะเป็นตัว ส่วนหลังรอบนี้อาจจะเป็นสัตว์ขี่ก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นบอร์ดอันดับอย่างที่บอกครับนี่ใช้กันแล้วเห็นไหม อันดับ1คือแม่งล่อไป 1,000 เลยวันแรกนะแสดงว่าเขาต้องการเอาอันเนี้ยมาแก้ทางอมตะจริงๆเว้ยไอตัวอาวุธขี้โกงเนี่ยอาวุธเทพตัวเนี้ย ของดีจริงครับแล้วก็อันดับ1เนี่ยจะได้คำสั่งขี่ทะยาน20เลยนะคืออย่าไปหาแข่งครับกับสุลต่าน <laughs> อย่าไปแข่งนะมีเซิร์ฟ29ใช่ไหมอันดับ1เซิร์ฟ9นะ What เฮ้ยแข่งกันหลายเซิร์ฟจังอะปกติแข่งกันแค่4เซิร์ฟโอ้แข่งกัน4เซิร์ฟจริงครับแต่ว่ามีเซิร์ฟ34 31 30 29นะโอ้โหแล้วตึงๆเลยอ่ะแล้วก็จะมีคลื่นอสูรตัวเนี้ยนะครับก็คือเป็นการตีหัว ก็คือเป็นการเล่นท้าทายปกตินั่นแหละแล้วก็เอาของรางวัลนะครับซึ่งมันจะมีตัวนี้ ถ้าเราทำสำเร็จตามที่เขาให้มาก็คือได้3ดง3ดาวแบบว่าไม่โดน damage เลยสักครั้งเนี่ยนะครับเราก็จะได้ของนะนี่เป็นการตีนะ ห้ามให้อีกฝ่ายมาโดนแบบ มาโดนไอตัวของหัวใจเราลดเลยนะ รอบนี้เร็วขึ้นนะแล้วก็มีการกดท่าไม่ตายด้วยนะครับ ปกติบางทีมันจะมาช้าๆให้เราเสียแบบจังหวะนะอันนี้คือพุ่งมาเร็วๆเลย แล้วสังเกตครับเราต้องนับถอยหลังอีกประมาณ40วินะ ก็ไล่ตีไปเรื่อยๆครับถ้าเราทำแบบ ได้ครบแบบหัวใจเนี่ยก็จะได้3ดาวนะ ผมจำได้ว่ารอบก่อนน่ะมันจะมีอีเวนต์แบบนี้แต่ว่าตีช้ามากเป็นอีเวนต์ตีตัวตุ่นน่ะช้าช้าอันนี้เร็วมากนะผมชอบแบบเร็วๆเพราะว่าบางทีช้าไปเนี่ยเราเสียจังหวะในการตีนะ ulti ไม่ต้องใช้นะครับเพราะว่ามันเสียจังหวะเหมือนกันรอไปใช้ตอนที่แบบมันวิ่งมาเยอะจนเราไม่สามารถทำอะไรได้อะใช้ ulti มันจะเป็นการหยุดเวลานิดนึงแล้วก็ทุบๆ damage แล้วเราก็ตีต่อแต่ถ้าด่านหลังๆอ่ะ ulti ใช้ฆ่า monster ตัวอ้วนๆไม่ตายนะ ชนะเรียบร้อยครับก็ทำอันดับได้ครบพอดีใช่ไหมทำแต้มทำหัวใจได้ครบเราก็จะได้รางวัลครบ3แต้มเห็นไหม จะได้ item ตรงนี้มาด้วยนะครับแล้วก็จะได้ตัวของใบกาชามาด้วย ประมาณนี้ใช่ไหมแล้วก็ ตัวนี้ ตัวของ Battle Pass เนี่ยเราสามารถเอานาฬิกาเนี่ยไปเพิ่มตัวของเลเวลได้ซึ่งรอบนี้ไม่มีสัตว์เลี้ยงนะมีแต่ตัวของไอตัวอันนี้นะครับไอเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเอาไปใช้ในอีกกิจกรรมหนึ่งเหมือนกันก็คือมันจะมีแลกของนะสังเกตมันจะมีตัวนี้นะครับที่ถ้าเราทำ quest เนี่ยนะ login ทุกวันจะได้ใบกาชา1ใบแล้วก็ได้นาฬิกาใช่ไหม อย่าลืมไปเปิดโคมไฟด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเติมเงิน ซึ่งเติมเงินรอบเนี้ยผมอาจจะเติมเงินแบบพวกราคาถูกๆเหมือนกันนะเพราะว่าอยากได้ปืนนะครับถ้าเราโชคดีก็ได้ปืนอันนี้นะครับ 15,000 เพชรซื้อใบกาชา10ใบซื้อนะครับ อ่ะแล้วก็อย่างที่บอกครับไอเนี่ยคือ ไอตัวของแม็กกระสุนใช่ไหมแม็กกระสุนรอบนี้เนี่ยเอามาแลกของครับ แสดงว่าเราก็จะได้แม็กกระสุนจากตัวของ Battle Pass ตัวนี้นะรวมๆกันก็นี่9ชิ้นไอ8ชิ้นใช่ไหมนะครับก็สามารถเอาไปแลกไอเทมได้ซึ่งก็ถามว่าโอเคไหมผมมองว่ารอบนี้อันนี้ดีนะอยากได้นะแล้วก็เดี๋ยวส่วนหลังเราไปดูอีกทีหนึ่งเนาะแล้วก็100 magazine เนี่ยจะได้ตัวของจิตวิญญาณเทพนิยายมาด้วยนะครับเนาะแล้วก็อันนี้เป็น skin นะ เป็น skin นะครับแล้วก็ตอนนี้อย่างที่บอกนะครับว่าส่วนหลังเนี่ย ส่วนสัตว์ขี่ยังไม่มีใช่ไหมมีแค่ส่วนตัวของปืนอาวุธเทพแล้วก็ส่วนหลังใช่ไหมรอบก่อนอย่างที่บอกก็จะเป็นตัวของพระจงพระจันทร์อะไรก็ว่ากันไปนะครับอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะ ปัจจุบันเนี่ย เราจะมีตัวนี้มาใหม่ใช่ไหมตัวนี้มาใหม่นะครับแล้วก็ตัวของไอ้นี่นะครับที่เป็นตัวเทพสุดแล้วในปัจจุบันอมตะ3วิแต่ว่าเจอปืนแก้ทางแล้วนะในอนาคตเนี่ยผมคิดว่าอีกประมาณ4วันอาจจะมีปลดล็อกสัตว์เลี้ยงใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจที่เป็นอีเวนท์ที่ยังไม่ปลดล็อกเนาะแล้วก็อาวุธเทพครับ อาวุธเทพปัจจุบันเนี่ยนะครับอันนี้มันจะเป็นตัวของเซตเดียวกันกับตัวพระจันทร์ใช่ไหมที่อยู่ในเมืองเห็ดไร้ราตรีซึ่งก็ดีเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่บางทีเขาก็ใช้ตัวนี้แต่รอบนี้ผมว่าน่าจะแห่มาใช้อันนี้หมด สังหารอมตะเนี่ยยังไงก็ต้องใช้ใน PVP แน่นอนนะครับแล้วอย่างที่บอกคือมันลดอัตราติดคีอีกฝ่ายได้ด้วยสายนักธนูนี่หวานเจี๊ยบเลยนะ นะทุกครั้งที่โจมตีติดคริแม่งจะแบบลดอัตราติดคริอีกฝ่ายลงด้วยแถมติดเลือดไหลอยู่ตลอดเวลาอันนี้คือของดีเลยนะครับในปัจจุบันเนาะแล้วก็ส่วนหลังครับ ส่วนหลังเนี่ยนะครับถ้าเป็นรอบก่อนเนี่ยนะมันจะเป็นตัวนี้ใช่ไหมมังกรแล้วก็เมืองเห็ดไร้ราตรีเนี่ยจะเป็นตัวของตัวนี้ซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าอันนี้ยังดีสุดอยู่ดีในการ PVP นะเพราะว่าถ้าเราโดนโจมตีเกินพลังชีวิต 5% น่ะเราจะบล็อก damage ครั้งนั้นเลย 30% นะอันนี้เป็นการ burst damage อันนี้ก็ดีอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าไอตัวส่วนหลังที่เป็นตัว ไอตัวล่มชูชีพอะนะครับก็คือ หลังเริ่มต่อสู้เนี่ยจะได้รับโล่พลังชีวิต 4% นะครับทันทีนะและทำให้โจมตีตนเองเพิ่ม damage ขึ้น 5% นะครับเมื่อพลังชีวิตต่ำกว่า 70% ไอ้ 75% ครั้งแรกเนี่ยเราจะได้โล่จากพลังชีวิตเรา 6% นะครับแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีตัวเอง 5% แล้วก็ถ้าเลือดเราต่ำกว่า 50% ในครั้งแรกเนี่ยเราจะได้รับโล่นะครับเป็น barrier เนี่ยจากพลังชีวิต 8% แล้วก็ทำให้ damage ของตนเองเพิ่มขึ้น 5% นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่า มันก็สามารถ stack ทับซ้อน damage ได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 15% นะแต่ว่าโล่ barrier ของมันเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นมา4% ใช่ไหมเริ่มต้น 6% แล้วก็ 8% เพราะฉะนั้นมันเหมาะกับเอาไปไว้ PVP เหมือนกันนะครับแล้วก็เอาไปใส่สลับนักรบที่มันเป็นตัวของปราดนักสู้ที่ทุกๆ10วิมันจะสร้าง ไอตัวของโล่พลังมาให้เราเนี่ยนะครับหรือว่า barrier เนี่ย 10%เนี่ยมันก็เอาไว้ยืนเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เอาไว้ใช้สำหรับพวกสายนักรบได้นะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่าถ้าจะเอาชัวร์แบบยาวๆเลยอะ แบบทุกตอนเนี่ยผมมองว่ายังไงตัวของฟีนิกซ์แม่งก็ยังตึงอยู่ดีเซิร์ฟจีนก็ยังใช้ฟีนิกซ์นะแล้วก็ถ้าเอาเป็น burst damage เนี่ยผมว่าเอาเป็นตัวนี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเทียบกันเนี่ยผมมองว่าฟีนิกซ์ดีกว่านะในรอบนี้นะครับแต่ว่าอาวุธเทพเนี่ยตอนนี้ผมว่าปืนแม่งเทพสุดเลยคือแม่งเข้าขั้นโกงเลยอะไอตัวปืนนะครับ ไอตัวปืนอาวุธเทพเนี่ย คือเรียกได้ว่าแม่งเข้าขั้นโกงเลยนะอันนี้คือโกงเลย แล้วก็สัตว์ขี่อ่ะปัจจุบันผมมองว่า ปัจจุบันน่ะพระจันทร์ก็ยังดีแหละถ้าไม่เจอปืนแก้ถ้าเจอปืนแก้ทางเนี่ยเราอาจจะต้องมาเล่นพวกตัวนี้ละ หรือไม่ก็ตัวนี้ละยิ่งเลื่อนรถยิ่งเก่ง อาจจะต้องมาเล่นตัวนี้แล้วแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปนะว่าปัจจุบันน่ะมันยังมีอีเวนต์ตัว AirDrop เหลืออีกประมาณ3วันกับอีก7ชั่วโมงอ่ะไอเนี้ยอาจจะเป็นสัตว์ขี่ตัวใหม่ก็ได้อาจจะต้องรอนะครับเพราะว่ารอบก่อนมันเป็นส่วนหลังใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้ส่วนหลังมันเอามาไว้ตรงนี้แล้วไงกับอาวุธเทพ รอบนี้อาจจะเป็นตัวของสัตว์ขี่ก็ได้นะครับก็หลักๆคือจะมีประมาณนี้แล้วกันก็เรียกได้ว่ารอบนี้ของน่าเอาแล้วก็สังเกตครับทุกครั้งที่สุ่ม100ครั้งเนี่ยมันจะการันตีได้ไอเทมจำกัดจำนวนเนี่ยทันทีใช่ไหมซึ่งถ้าเราปลดล็อกแบบว่าดวงซวยจริงเนี่ยมันจะได้อันนี้คือจำกัด อันนี้คือจำกัด เห็นไหมถ้าเราแบบดวงซวยจริงเนี่ยเอ้ยเราอาจจะฟุกได้ตัวนี้ส่วนหลัง ซึ่งรอบก่อนส่วนหลังผมพลาดใช่ไหมซึ่งผมเหลือแค่ประมาณ89ครั้งที่เพื่อนๆบอกมาผมก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหเหลืออันสุดท้ายแล้วอ่ะน่าจะเอานะเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรแต่ว่ารอบเนี้ย ส่วนหลังก็โอเคนะโอเคไม่ได้แย่แต่คิดว่าฟินิกกับตัวของมังกรดีกว่านะครับก็ส่วนจำกัดเนี่ยถ้าเราโชคดีเราก็จะได้ตัวนี้จำกัดใช่ไหมตัวนี้จำกัดตัวนี้จำกัดไปแล้วมันก็จะมาลุ้นตัวนี้กับตัวนี้แทนซึ่งการันตีที่ 1,000 ครั้งก็เรียกได้ว่าแม่งถ้าดวงใครดีก็ได้ไปเลยนะโอกาสออกคือ 0.1% ส่วนหลังคือ 0.25% นะครับแล้วก็อันนี้คือ 0.15% ซึ่งผมเหลืออีกอันเดียวแค่นั้นก็จะปลดล็อกคลาสสุดท้ายแล้วนั่นเองนะครับก็ขอให้ได้ขอให้โดนแล้วกันรอบนี้นะก็ไม่ได้อยากเหมา <laughs> ไม่ได้อยากเหมานะเพราะว่ามันต้องเติมประมาณแบบ ถ้ารวมๆอ่ะมันต้องเติมประมาณ10,000นะแต่ถ้าใครโชคดีก็ประมาณ 3,000 บาทก็ได้ไปเลย แต่ว่าอย่างที่บอกอ่ะ คิดอยู่ว่าจะเติมแพ็คนี้ไหมแค่นั้นเองนะครับถ้าเราต้องการของมันต้องมีอ่ะก็ต้องเติมตัวนี้สักประมาณ 3,000 บาท เพชรที่ผมมีเนี่ยประมาณ 11,000 เนี่ยรวมๆกันเนี่ยผมคิดว่า การันตีไม่น่าไกลเกินเอื้อม ไม่น่าไกลเกินเอื้อม ไม่น่าไกลเกินเอื้อมนะครับน่าจะได้นะ ถ้าซัดอีก 3,000 บาท แต่ว่างบไม่มีอะดินะครับหลักๆจะประมาณนี้แล้วกันก็ต้องมารอดูแล้วกันนะครับ ว่าผมจะตัดสินใจเติมหรือเปล่า เพราะว่าอีเวนต์มันเหลือแค่ระยะเวลามันอยู่แค่ 2 วันน่ะต้องรอตัดสินใจนะครับหลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันครับ สวัสดีครับ